ทุกคนนะครับผมอยู่ในเกม outlawz นะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ สอง วันนะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าคิดถึงเกมนี้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอีเวนต์นะครับ Public Event ก็คือเป็นอ่า Mayday Kill Zombie Festival นะครับผม Kill Zombie ร้อยตัวนะครับ สถานที่ที่เราจะไปคงจะเป็น Airport นะครับ เพราะว่าสุ่มเกิดในเซิร์ฟใหม่นะ ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ ถ้าพูดถึงระยะทางก็คือตรง Clearview ใช่ไหม Clearview มันประมาณเท่าไหร่โอ้ Clearview ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ Airport ก็เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งระยะทางก็เกิดในโซนที่แบบว่าระยะทางพอกันเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบริเวณนี้ก่อน แล้วก็ขยับไปตรง Airport เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านเนาะเนี่ยตรงนี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ไปฟาร์มแถวนั้นรอก่อนเลยว่ะ เดี๋ยวผมจะไม่ตัดคลิปนะครับ จะวิ่งยาวเลยนะครับผม ก็เสบียงตอนนี้ก็มีมาค่อนข้างเยอะนะ ในเซิร์ฟไม่มีคน ก็ค่อนข้างสบายครับ ในเซิร์ฟไม่มีคน เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านกันนะครับ แล้วก็เราจะขึ้นไปตรง Clearview นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Clearview ขึ้นไปตรง airport ตรงนี้เนี่ยไม่มีบอสนะครับ หรือว่ามีก็ไม่รู้นะครับ แต่ดูจาก map แล้วไม่น่าจะมีนะ ประเด็นคือถ้ามันมีเนี่ย ผมจะหลบตรงไหน มีหรือเปล่า วิ่งผ่าแบบดงฝูงซอมบี้มาอย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ไม่มีนะ มีไหมอ่า ไม่มีนะครับ ตีเราถึงไหมอ่ะ ตีไม่ถึงก็หวานเราเลยครับอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะฟาร์มให้ครบร้อยตัวนะครับผมขอไวหน่อยแล้วกันวันนี้ เฮ้ย มันมีลูกศรอะไรขึ้นวะ อ๋อ คือตรงที่เรา mark ไว้หรือเปล่า ขอฟาร์มแบบไวๆเลยแล้วกันวันนี้ เพราะว่าหลายคลิปเนี่ยผมไปดูมาเนี่ย เปิดคลิปมามีแต่แบบพูดอะไรก็ไม่รู้บ่นไปบ่นมานะครับ ไม่เริ่มตีซอมบี้ให้ดูสักที วันนี้เลยจัดให้แบบจุใจไปเลย นอนตายกันเกลื่อนเลยครับ ระนาว อืม ของ drop ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะ ตัวละครของเราตอนนี้หิวมากเลย กินอะไรดี ไม่มีของกินอีก อันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้กินนะ เพราะว่ามันเพิ่มเลือดได้ด้วยนะครับ เวลากินเนี่ยมันเสียดายอยู่ แอบเสียดายอยู่ อุ้ยเดี๋ยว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 มีบอส มีบอส ไอ้เหี้ย ตกใจ โหวิ่งมาไวเหมือนกันนะ มันแอบอยู่ข้างๆ โอ้โห เออ มีตัวหนึ่งนะครับทุกคนครับ โอ้โห เราวิ่งมานี่ ผมถึงบอกไงว่า จังหวะเราวิ่งอยู่เงี้ย บางทีมันจะต้องมีฉลับออกมาบ้างแหละ มันเป็นบอสที่ไม่ใช่ว่าเป็นบอสใหญ่นะ ตัวนี้ ผมเห็นในคลิปเนี่ยมันจะมีบอสที่ เดี๋ยวเดี๋ยวของเต็มบอสที่แบบว่าเป็นบอสจริงๆอ่ะ ของเต็มอ่ะทุกคน อืม Adrenaline Shot Bandage เดี๋ยวผมกินน้ำแล้วกันครับ ขยายช่องหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นกระเป๋าอยู่ ใช่ไหมตรงนู้นอะเออ มีกระเป๋าใส่ อุ้ยเฮียตกใจ โห ตกใจจริง ผมนึกว่ามันเป็นบอส ไอ้บ้าเอ้ย วิ่งมาหัวขาวแบบนี้ มาดิ มา มา มึงมา ทำให้กูตกใจ ผมเป็นคนที่ตกใจง่ายนะ กับเกมพวกนี้นะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะแบบ จริงจังอยู่ตลอดในการเล่น อืม โอเค ตรงนี้น่าจะมีเท่านี้ครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ airport เลยแล้วกัน มีคนเข้ามาไหม เสียวอย่างเดียว เสียวมีคนเข้ามา เฮ้ย เจอพลั่วทุกคน เอาไปใช้แทนมีดได้อยู่ เดี๋ยวเราไปที่ airport ครับ ระยะทางเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่ทุกคนครับ สี่ร้อย เมตร ก็วิ่งนานอยู่ พักหนึ่งอะได้นะครับ มีใครตามมาไหม มีผีเผลอ มีบอสวิ่งตามหรือเปล่า เช็คด้วยนะครับ อ๋อ ตรงนี้มีด้านนอกมีซอมบี้นะครับ มีรถตำรวจ มี เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน อันนี้ผมทิ้งนะครับทุกคนครับ โอ้ยตีไม่โดนเลยปะ ตีโดนแต่ว่าไม่โดนหัวมัน ตรงนี้เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยครับ ไม่มีคนฟาร์มนะ ซอมบี้ยัง เหมือนแบบยังไม่มีใครเข้ามา ดูซ้ายดูขวามีไหมไม่มี เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใช้เป็นพลั่วแทนนะครับ กระสุนปืนก็จะหมดแล้วนะครับเนี่ยทุกคน เหลืออยู่ไม่กี่นัดเอง เดี๋ยวดูรถตำรวจว่ามีปืนให้เราหรือเปล่า นะมีค้อนให้นะครับ อ้าวของเต็มง่ายมาก เดี๋ยวผมขอกินในนี้ก่อนนะ อ่า น้ำผลไม้ คือเวลาเราเก็บปืนมาเราดูด้วยครับว่ามันเป็น อ่า อันนี้จะเป็น เอ เอส อาร์ ใช่ไหม เราสามารถที่จะกด เอากระสุนออกได้นะ แล้วก็ทิ้งเฉพาะตัวปืนไป ก็คือเอาง่ายๆคือสแต็กกระสุนอะทุกคนนึกภาพออกไหม อันนี้มันจะเป็น เอส เอ็ม จี นะครับ เอส เอ็ม จี อันนี้จะเป็น เอ เอส อาร์ กระสุนก็จะเป็นกระสุนที่ทิ้งไปเมื่อกี้ เนี่ยปืนตัวเดียวกับตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเก็บ ปืนมาเยอะๆ มีบอสไหมดูซิ บอสไม่เท่าไหร่มีคนหรือเปล่า มีคนนี่จบเลย ตอนนี้ ยี่สิบสอง ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง เร่งการฟาร์มสักนิดนึง ครับ มีบอสตามมาไหม ไม่มีบอสตามมานะ อุ้ยเดี๋ยว โหควรถึงด้วยเนี่ย มันตีเราถึงด้วยนะครับ โอ้ยตีถึงได้ไงวะ โอเค เดี๋ยวปั๊มยาแป๊บนึงนะครับ ยาแก้ปวดแล้วกัน อ่า เหมือนว่าตรงนู้นจะมีซอมบี้เกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มตรงนู้นกันต่อเลยนะ stamina ตอนนี้เต็มละ มีบอสเกิดด้วยหรือเปล่าเนี่ย อืม ไม่มีบอสเกิดด้วยนะ น่าจะไม่นานนะครับ น่าจะครบร้อยตัวละ ก็ถ้าแนะนำอ่ะผมแนะนำให้ทำไอตัวลวดหนามมาด้วยนะครับค่อนข้างมีประโยชน์ เวลาเราแบบว่าจะ มาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มีอุ้ย โหโดนมันตบโหตบแรงอยู่นะไอตัวที่เป็นทหารเนี่ย เดี๋ยวเราจะยิงเรียกบอสนะครับมีบอสหรือเปล่าผมไม่ไม่แน่ใจ แต่ไอตัวทหารเนี่ยตบแรงอยู่ โอ้ยมันตบถึงด้วย เอาปืนยิงแล้วกันครับ โอ้มันอึดเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ย ตบแรงโอ้ตบแรงสัสๆ ปั๊มยาแป๊บนึงครับ เดี๋ยวล่อมันมาแป๊บนึง ไปไหนหมดแล้ววะ โอ้ยโอ้ย ตบแรงมากทุกคน ถ้ายิงเข้าหัว เอ็กซ์ พี เราได้ยี่สิบนะครับ ต่อตัวนะ อยู่ข้างล่างนี่นี่หว่า ใส่ลูกแป๊บนึงนะครับ ปืนนี้ค่อนข้างดีเลย อ่ะเดี๋ยวผมปั๊มยาปั๊มอะไรแป๊บนึงนะครับ